พระเนื้อว่านที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยพี่พระรุ่นนี้พี่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
และเป็นคน ช่วยหลวงปู่ทำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็น
เป็นของหลวงปู่สวงถ้ำนาคราชขอนแก่น
ใช่ ใช่ใช่
พี่ในพระรุ่นนี้มีผงเหล็กไหลมีมวลสารอะไรกี่อย่างอะพี่
ก็มีจริงๆนะพระเดี๋ยวผมเล่าถึงความเป็นมานะพระองค์เนี้ยคือผมเป็นคนกดพิมพ์เองช่วยหลวงปู่นะครับ
อ่าครับ คนที่ช่วยกดพิมพ์ตอนนั้นมีกี่คนพี่
ตอนนั้นมีอยู่ประมาณ3 คน
โอเค
นะก็คือมีคนที่อุปถากหลวงปู่
อ่าฮะ
ที่ติดตามครูบาอาจารย์นะ
ครับผม
แต่ว่านี่ผมเล่าให้ฟังก็คือพระองค์นี้ก็จะมีเพชรหน้าทั่ง
อืมฮึ
นะครับแล้วก็จะมีแร่นุ่น
อ่า
แร่เม็ดนุ่นนะ
ฮะ อ่าฮะ
ที่เขาไปทำผ้าเครื่องหรืออะไรต่างๆที่เป็นมวลสารที่ผสมผ้านะ
อ่าฮะ ครับพี่
ก็มีฤทธิ์มีเดชพอสมควรเพราะว่าเป็นของที่มีฤทธิ์
อืมฮึ
แล้วก็จะมีขี้เหล็กไหล
อืมฮึ
นี่คือเป็นขี้เหล็กไหล
อืมฮึ
นี่คือของจริงนะครับ
อืมฮึ
เป็นขี้เหล็กไหลที่เอาในถ้ำนะครับที่หลวงปู่ไป
อืมฮึ อืมฮึ ครับ
เพราะว่าผมก็ไปกับหลวงปู่เอง
ครับผม
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าทรายแก้ว
สายแก้ว
นะครับเอามาจากถ้ำแก้ว
คำแก้ว
นะฮะอันนี้ก็ของมีฤทธิ์เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนะครับ
โอ้ ครับผม
เป็นทรายเกล็ดแก้ว
โอ้โห
นะครับก็มีฤทธิ์มีเดช นะแล้วก็จะมี ไอ้แร่ขนุนแล้วก็ขี้เหล็กไหล
อือฮึ
นะฮะแล้วก็จะมี อะไรอีกหลายอย่างนะครับ
มีว่าน108ด้วย
ครับมีว่าน 108มีประหลอดเปียกนะประหลอดหลวงปู่เรียกเองถ้าเกิดส่องนะมันจะเป็นประกายนะครับเป็นประกายแบบแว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 บอยู่เพราะประหลอดการหล่อประหลอดเนี่ยเราต้องคือจริงๆจะหล่อแต่ประหลอดไม่ได้
มีประหลอดเปียกด้วยเหรอพี่ อือฮึ ครับผม
เพราะมันเป็นของเหลวมันเหมือนกับน้ำ
ครับ
มันต้องมีส่วนผสมก็คือจะเอาส่วนมากก็จะใช้ทองแดงอะครับ
อืม
ทองแดงแผ่นทองแดงถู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 
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็จะผสมประหลอดแล้วกดพิมพ์ถึงจะได้
พี่แล้วผมงงมากแล้วมวลสารพี่บดยังไงเอาอะไรบดเหรอพี่
ตอนนั้นก็
มวลสารอ่ะ
คือหลวงปู่ก็จะเอามวลสารเหล่านี้มาทำพิธีก่อน
ครับผม
มาทำพิธีแล้วก็ขออนุญาตต่างๆนะ
อืมฮึ
ด้วยการพิธีหลวงปู่นั่นแหละ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เอาโคกหินละตำ
ใช้โคกหินเหรอ
ครับ
มันไม่น่าจะแหลกละเอียดนะพี่
ครับ ก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
แต่มันก็แหลกละเอียด
ครับ
นะผมใช้โคกหินละตำเพชรหน้าทั่ง
อือฮึ
แต่ช่วงนั้นผมก็แย่เหมือนกันนะช่วงที่ผมตำ
ครับผม ครับ
นะแย่เหมือนกันนะอันนี้เล่าถึงความเป็นมา
แล้วพระรุ่นนี้สร้างในวาระอะไรนะพี่
คือสร้างในวาระก็คือให้แจกญาติโยม
แจกญาติโยม
ครับแจกญาติโยมที่มาหาก็ ไม่เยอะนะประมาณ 100 กว่าองค์
ครับ 100 กว่าองค์
ครับ100 กว่าองค์
ด้านหลังผมเห็นก็เป็นยันอะไรเนี่ยพี่
น่าจะเป็นยันคล้ายๆกับยันหลวงพ่อเดิม
โอ้ใช่อันนี้พี่แล้วตอนปลุกเสกอะยังไงอธิษฐานจิตเสก
นะ คือท่านเสกอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
1 เดือนเต็มๆเหรอฮะ
ครับแล้วก็หลวงปู่ก็อยู่ในถ้ำองค์เดียว
โอ้โห
ไม่มีวัด ไม่มีวัดไม่ได้มีของสิ่งของอะไรมีแต่บริขารแปด
โอ้โห
นะเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรแบบ เหมือนกับมีวัดมีวาต้องสร้างนั่นสร้างนี่อยู่องค์เดียว
ครับผม ครับ
นะในถ้ำที่อยู่เนี่ยก็คือลึกลับพอสมควรนะ
อือฮึ
เขาเรียกว่าตรงนั้นมันเป็นบางบท
อืม
นะ ช่วงต่อจากไอ้ผานกเขา
อือฮึ
นะแล้วก็ ผานกเขาแล้วก็อะไรนะภูผาม่าน
ภูผาม่าน
อีกด้านหนึ่งด้านนั้นด้านโน้นมันก็จะเป็นภูกระดึงแล้วขึ้นไปน้ำหนาว
อ๋อ
หลวงปู่จะอยู่ที่นั่น องค์เดียวจน
พี่เป็นเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เทพโลกอุดรด้วยไหม
<coughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านอาจจะเคยเจอกันหรือเปล่าแต่ว่าผมท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าท่านเจอพระผู้เฒ่าองค์หนึ่งกำลังจะไปหนองคายเป็นพระที่แก่มาก
อืมฮึ อืม ครับผม
แล้วก็เรื่องธรรมะท่านเนี่ยสุดยอดเลย
ครับผม
นะคือพูดภาษาพระนะหลวงปู่เคยให้ผมฟัง
ครับผม
แล้วก็นั่งฉันกาแฟแล้วก็คุยเรื่องธรรมะกัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จากกันไปแต่ก็ผมก็ไม่รู้อ่ะพระลึกลับพอสมควร
ครับ แล้วท่านหลวงปู่สวงกับหลวงปู่ฤาษีบัวไลรู้จักกันหรือเปล่าพี่
หลวงปู่ฤาษีบัวไลเนี่ย
ครับผม
คือผมก็ไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือไม่
อืม
นะแต่ส่วนตัวผมรู้จักหลวงปู่ ฤาษีบัวไล
อ๋อ
เพราะว่าผมก็ไปหาท่านนานมาก
ครับ
หลายปีพอสมควร
อือฮึ
ไปมาหาสู่ตั้งแต่ไม่ บ้านเมืองเรายังไม่วุ่นวายอย่างเนี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
รถก็น้อย
ครับผม
นะผมไปตั้งแต่สมัยนั้นแหละ
อือฮึ
<coughs> แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพญานาคนี่ผมก็พอตอบโจทย์ได้อยู่
อืม
มันอยู่ที่ความเชื่อ
อือฮึ
แล้วเชื่อในตัวบุคคลหรือเปล่าว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมาจากที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อ
นะ
ืม
ไม่ได้ว่าเหมือนคุยกับเรื่องไปยังไงล่ะ แบบเซียนพระคุยกันผมไม่ใช่เซียนพระนะครับผมบอกว่า